เจ็ดนี่แหละสวัสดีค่ะน้องลิต้าสวัสดี
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
เป็นหลานเจนุชเป็นหลานแม่เบิกทรัพย์นะคะ
งวดที่ผ่านมาให้สาม
สามเจ็ดเก้าบ่สาม
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าสามเก้าเจ็ดมันบ้า
ประมาณนั้นพอได้ไทย
ปูกระซิบใส่หูบ่ยี่ล่ะซิบใส่ข้างไหนจี้บ้างเนี่ย
ค่ะนี่จ้ะ
โอ้เพิ่นว่าจังไดก่อน
เพิ่นว่าเอาเลขบ่จ้ะ
เอาเลขบ่ว่า
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อีหลาเว้าดังๆแน่ลูก
ผู้ หญิงจ้ะ
เป็นผู้หญิงเฒ่าปะบ่เฒ่าปานใด
เอาไปไหน
เพิ่นมากกับซิบใส่หูอีหล่า
เพิ่นนี่เด็กน้อยเพิ่นสิสู้กิ้งเพิ่นสิสัมผัสได้เนาะคือผู้ใหญ่ซ้ำซ้ำใส่หูเลยบ่น้องลิต้า
จ้ะ
เอาเว้าแห้งๆดูว่าเพิ่นว่าจังใดบ่หูยินเลยแม่บ่ผู้ไกล
ว่าจังไดเนาะ
เอาเลขบ่จ้ะ
อ๋อเพิ่นมาว่าเอาเลขบ่ซั่นเอาเลขบ่จ้าตีเพิ่นมาถาม
เป็นผู้หญิงผู้งามบ่อีหล่ะ
งามจ้ะ
งาม
เว้าคือกันเนาะเป็นผู้หญิงเนาะผู้ใดมากก็สิสัมผัสได้ว่าเป็นผู้หญิง
ผู้หญิง มาถามว่าเอาเลขบ่อีหล่าว่าจังไหนบัดนี้ลูก
อีหลาบอกว่า เอาจ้ะ
นี่บัดนี้เพิ่นบอกว่าจังไหนบัดนี้แหละ
สามเก้าห้า
หึอันนี้งวดใหม่บ่เนี่ย
งวดใหม่บ่นี่
เอ้าว่ามันงวดเก่า
มาถามงวดเก่าเซ้ยอยู่
ลืมแล้วของวัดเก้าสามเจ็ดเก้าเนาะลิตาจำได้บ่ลูกเว้าแล้วลืมเนี่ยเพิ่นนี่
อืม
เว้าบอกแค่เดียว
บ่เป็นหยังงวดเก่ามันผ่านไปแล้วเฮาเอางวดใหม่นี่แห้งคัก
งวดใหม่เห็นบ่นี่
เอา
ตั้งโตนำกับว่าท่านยังว่าเป็นเรื่องงวดก่อนอยู่
แม่น
อีหลาอีหลามานี่บอกเพิ่นบอก
อยู่บ้านจ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันบ่ลูก
ฝันหรืออีหลี
ฝันจ้ะ
โอ้
ฝันเมื่อคืน
นำไปฝันพ่อน้อง
เฮาไปถามอันเก่าน่ะน้องไปอันใหม่
อืมเพราะว่าเพิ่นบ่เข้าใจว่าเฮาถามหมายความว่าจังได
ของเพิ่นฝันสดๆร้อนๆเพิ่นก็
ฝันมาแล้วเพิ่นก็เลยบอกตัวที่ปู่มาบอกเลย
อืม
ยายาเป็นผู้หญิง
ย่าย่ามาบอก
เก้าห้า
มามาเต็มใจหูหลาได้บ่
จ้ะ
เอาเลขบ่เอาอยู่
ตัวใดก่อนน้องลิต้า
สามเก้าห้า
ไม่นี่ล่ะอันคนว่าตัวเก่านี่
สามเก้าห้า
เก้า สามเก้าห้าบ่หันสามเจ็ดเก้า
งวดก่อนน่ะสามเก้าห้าสามเก้าห้าแล้วก็มาหกศูนย์สาม
ตัวมันออก
โอ้มันออกไปเที่ยนึงแล้ว โอ้
โอ้ยก็เป็นงวดหนึ่ง
แม่น อยู่บัดนี้
เอฟ ซี ย่าน เอฟ ซี บ่มักน้ำนี่ล่ะมองว่า
ตัดตัวอืม
ตัดจังได
ตัดอัน
มันออกอีหลีดิเห็นบ่ซื้อหกศูนย์หกสาม สามหกศูนย์สามก็ครอบว่าเลขตัวเก่าตัว
จับสองตัวไว้นำสามเก้าห้าบ่น้องลิต้า
จ้ะ
เพิ่นมาซ้ำคักๆเนาะ
สามเก้าห้า
เพิ่นฮ้องใส่อีหล่า
เก้าเก้าห้าสิเนาะ
แม่นมาลูกซ้ำนี่บ่เพิ่นให้แต่สามตัวเพิ่นบ่ให้สองตัวบ่ลูกเพิ่นให้สามตัวรวยเลยตอนนี้
เอาไปรวย
เอาไปรวยเลย
อีหลาเคยเห็นผีบ่ลูก
เคยจ้ะ
ไปพ่ออยู่ไสเว้าให้ฟังแหน่
ไปพ้ออยู่วัดจ้ะ
โอ้ไปอีหยังล่ะจังไปพ่อ
อันอีแม่พาไปจ้ะ
ไปทำบุญบ่พ่อกลางเว้นเลยเนี่ย
ตอนกลางคืนค่ะ
โอ้ไปงานบุญกลางคืน
จ้ะ
ไปเบิ่งหมอลำบ่ลูกคืออยู่กันนี่ <laughs> เขาเฮ็ดจังไดอยู่จังฮู้ว่าผี
มาแตะไหล่จ้ะ
อ้าว
อืมมาแต่ไรอีหลาเนี่ย
จ้ะ
เป็นโตจังได
นอนไป
คล้ายๆผีนางรำจ้ะ
เป็นชุดล่ำมาเลยใส่ชุดล่
ไข่ผีนางร
ำบ่ไปนำดอกสนะเบิ่งหมอลำใส่ชุดไทยใส่ชุดไทยจังซี่บ่คือจังอีหลาสิใส่ชุดไปล่ำจังซี่บ่แต่คนอื่นบ่เห็นแสดงว่าอีหลาเห็นดูไปใส่คือสิสัมผัสได้เนาะงวดนี้ซิมใส่หูเลยน้ำบอกเลยว้าวแห้งๆแล้วมันบ่หูยินตัวใดก็
อันสามหกห้า
อ้าวเพิ่นให้ปีนหัวนำ
สามเก้าห้า
เขาสิได้เขียนสามหกห้าดิบัดนี้
เออแม่นอยู่เด้เจ้เพิ่นให้ปีนหัวเด้นี่
อืม
สามเก้าห้าที่แรกบัดนี้มาว่าสามหกห้าว่าคือปีนให้ดีเด้อ
เออเก้ากับหกเนาะ
เก้าก็หกตัว
เพราะว่าสามเก้าห้านี่บางคนก็สิว่าอ๋อมันคือของก็ออกไปเว้นงวดเดียวนึงเนาะ
แม่น
หรือว่าจะเป็นสามหกห้ากับพิจารณาเบิ่งนะเอาเขียนเขียนเขียนเลขสามหกห้าลงน้ำเนาะ
เออคือหูคือหูเนาะว่าสิปีนหัวเนาะ
สีแดง
ผู้ใดบ่ถือเลขนี้บ่มารับล่ะ
เจนวดไปบ่
เจนุถืออยู่เด้องวด
ได้เราไปท่องน่ะไปเอาท่องเราไป
เจนุถืออยู่เด้อ
หลายไหม
พ่อ
ได้มาท่านหลาย
ได้บ่หลาย
เออ เจ้าฝันบ่เจเจ้าว่า
ฮะ
เจ้าปล่อยตัวใด
แม่ศูนย์เก้าเจ็ดอันเด้
โอ้
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
อืม
คันผู้ตัด
วันเห็นแม่ก็เลยตีเอานะ
อืม
ถ้าฝันเห็นแม่สิมีเจ็ด
อืม บ่ได้ซื้อหลายเพราะว่าลุกมาหลายงวดว่า
ทุนน้อยรูปหลาย
งวดหน้าเนี่ยเจ๊ฝันแขนแขน
โอ้ยงวดนั้นเนี่ยเอานักอยู่เอาขึ้นอยู่แต่คิดฮอดมันอยู่ดอกวะ
คิดว่าหยัง
คิดฮอดทอง
ไปอีกแล้วบ่ท้องเจ้าน่ะ
ไปดูก็ยังนี่
โอ้ยบ่มันจอยบ่ล่ะเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วบ่มันจอยแล้วบ่เนาะท้อง
โอ้ยจอยหมดละท้อง
อืม
ใส่แต่อันนี้แหละดำๆนี่แล้วมันค่อยขัง
ใช่
มันอยู่ทนติยาย
อันนี้จะคน
เออแต่ว่าถือสองวัดติดแล้วเนาะ
ได้ยกออกมาเบิ่งดูแบบใด
แต่ว่าแห่งบ่ได้หลายติ
อีหลีเด้ใส่ส้นทน
ใส่ทุนจำน้ำ
ท้องนี่มันใส่บ่ทนบ่
ท้องนี่งงงแงงๆกัน
มันคัน
มันกินหอดตลาด
แม่อีหลีเด้ถ้าใส่ท้องนี่จะคันคอดีดี
มันอยากเข้าร้าน
เออมื้อนั้นใส่ตุ่มมีมื้อนึงเนาะใส่ตุ่มหูท้องกันโอ้ยกูจะแม่นกูคันเด้พุ่นน่ะ
มาสุดท้ายถอดไปจำจำว่า
ก็ได้จับก็ได้ปลดออกโอ้ย
เอาตัวเลขตัวเลขน้องลิต้าอยู่ไหนเอาไปโชว์หน่อย
โชว์โชว์ไหนอ่ะเออจับอีหละจับโชว์
จับลูกจับ จับไปตรงๆเด้อโอเคครับ
เอาปล่อยโซ่ปล่อยเดี๋ยวมันจอยกดตัวเลขอยู่จอยทำท้องเจนุช
เออใช่
สามเก้าห้าน้องอีลามักตัวใดลูก
ปีนหัวเก่าเลย
เอาถามตัวมักเลยดิบัดนี้เอาสี่ดูลูก
มาตัวใด
โอ้
โตเลย
สามเก้าห้าเลย
ตัวเด่นตัวเจ๋งๆเลย
เรา
สามเก้าห้า
เลยเด้อท่านผู้ชมทั้งหลาย
นะพี่น้องทาง เฟซบุ๊ก
น้องริต้า
สามเก้าห้า
ห้าห้า
อันยามาบอกน้องลิต้ายาเป็นอ่าผู้หญิงผู้งามๆมาซ้ำใส่หูเอาเลขบ่จ้าว่าติแม่นบ่ล่ะเอาเลขบ่จ้าปาดที่จังไดมาถามน้องลิต้าวะนี่เอารถแล้วเนาะน้องลิต้าเนาะ
ซ้ำใส่หู
พี่น้อง โอ้ยใจแมน
นี่ก็เป็นความฝันของน้องลิซ่าเนาะงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดงวดก่อนนั่นน้องให้ตัวไหนก่อน
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า ถ้าตัดออกมาก็ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดวันนี้คันตัดออกมากะมีสามเก้าสามห้าเก้าห้าแต่ให้กันสามหกห้าไว้นำเพราะว่ามันก็หลุดปากน้องออกมานำแล้วก็ต้องกลับหัวเก้ากับหกนำเนาะ
ก็เลยมีหกห้า
จ้า
แม่น
มีสามหกกับหกห้า
เพราะว่าน้องน้องบอกรอบสองน้องน้องว่าสามหกห้า
อันในสองตัวน้องลิตามักตัวใดนะลูกสองตัว
สองตัวสี่ด้วยมีสองตัวมาตัวใดสองตัว
เดี๋ยวสีสีแดงให้
โอ้ตัวนี้บ่
ตัวได้ล่ะ
ตัวใด
เก้าห้าจ้ะ
เก้าห้า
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 นี่แล้ว
ว่าแตะเลขตัวเก่านี่แล้ว
เอ อเลขตัวเก่าอีก
ว่าแต่เลขตัวเก่านี่ละก็ผู้ขาสิบ่ซื้อน้ำน้องอลิชาก็ได้
แล้ว
หกศูนย์สามนี่เนาะ
เอาพี่น้อง
น้องมักเก้าหาเด้อแคปหน้าจอไว้เลยเด้อพี่น้อง
ยาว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 
บังเจ้ามาฟอสินโอ้บ่เต็มเต็มๆเลย
เต็มเลย
บ่
ถามกันแน่เด้อว่ากล้องบังบ่มาเบิ่งพี่แน่เด้อ
ปิดคลิปแล้ว
ถ้าเบิ่งทางหลังพี่แน่จักมือไปตรงนี้ไฟหลาบสาบอยู่นี่
เจ้าก็บ่ปากเนาะ บ่ เจ้าตูดข่อยก็ตูดน้ำอยู่นี่
เจอีหละมา
ตูดไปตูดมาถวยพ่นขวมเต็งยังพี่น้องเอ้ยตูดดูไร
ตัวเลขก็เห็นกันทุกคนแล้วเนาะ
เป็นแนวทางของ
มันยับมาเพียงกันนะ
มาถ่ายกล้องคักๆดิถ่ายกล้องหมู
ไผอีกบ่
มาถ่ายกล้องคักๆ
อ่าผู้ใดมักน้ำนองลิตากับพิจารณาเบิ่งคันบ่มักกับพานเนาะค่ะเนาะ